ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ ศึกษานะครับ พระเครื่องนะครับ วิธีการดูแยกแยะเก๊แท้นะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ ว่า ดูวิธีการดูดูอย่างไรนะครับ วันนี้จะขอนำเสนอนะครับ เป็นพระเครื่องสายหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับ เรามาดูกันว่ามีวิธีการดูกันอย่างไรนะครับ และจะเป็นรุ่นไหนนะครับ โปรดติดตามนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาเรียนรู้แล้วครับ และศึกษานะครับ พระเครื่อง สายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ กันอย่างถูกต้องและถูกวิธีนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้อง มารู้ประวัตินะครับ การสร้างนะครับ นะครับ พระสมเด็จปั๊มหลังยันสิบนะครับ รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เนื้อทองระฆังนะครับ ในพิธีเสาห้านะครับ จำนวนการสร้างทั้งหมด สองพัน องค์นะครับ นะครับ โลหะทองระฆังดูอย่างไรนะครับ ดูไม่ยากนะครับนะครับ ก็โลหะทองระฆังก็จะมีทั้งทองเหลืองทองแดงนะครับ เงินนาคนะครับของของเก่าของโบราณสมัยก่อนนะครับ ที่ชาวบ้านมาหล่อหลอมกันเป็นทองมาเป็นระฆังนะครับณ วัดช่องแคนะครับ แล้วหลวงพ่อพรหมท่านก็ได้นำระฆังเก่านะครับ ที่ชำรุดแตกหักมาเป็นมวลสารในการสร้างพระนะครับ ความหมายของระฆังนะครับ คือ ดังกังวานนะครับ ดังกังวานนะครับ นะครับ ก็ ก่อนอื่นเรามานะครับ ผมจะ มาศึกษาและเรียนรู้กันนะครับ อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ดูที่เศียรนะครับจำพิมพ์พระให้แม่นๆนะครับ นะครับจำพิมพ์พระให้แม่นๆนะครับ นะครับ อันดับแรกเลยเราดูที่เศียรนะครับ ที่เศียรหรือพระเกศนะครับ พระเกศจะ เป็นปลีนะครับ เป็นปลีคล้ายๆหอกไปหอกนะครับ จะเป็นลดหลั่น นะครับ เป็นสันคมนะครับ เป็นสันคมนะครับ นะครับ จรดซุ้มนะครับนะฮะ นะครับ ดูพระดูหลายๆมุมนะครับ เห็นไหมครับ จะคล้ายๆสันขึ้นมานะครับนะครับ นะครับ จรดมุมนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อันดับต่อไปนะครับ เรามาดูหน้านะครับ ดูหน้าพักดูหน้านะครับ ดูหน้าพระนะครับ หน้าพระพักจะกลมนะครับ จะกลมรีนะครับ นะครับ มีพระศอมีคอนะครับนะครับ ครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะมาดูนะครับ จุดสังเกตนะครับ มาดูที่หูนะครับ บริเวณปลายหูด้านนี้นะครับนะครับ ที่ไม้ขีดนะครับ จะแตกเป็นสองแฉกนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยฮะเห็นไหมครับ จะ ปลายใบหูจะแตกเป็นสองแฉกนะครับนะครับ แล้วก็มาดูอีกด้านนะครับ นะครับ ด้านนี้นะครับ อ่าบริเวณปลายติ่งหูด้านนี้นะครับ จะมี จะมีอ่าคล้ายๆเนื้อเกินนะครับ เป็นติ่งหูเล็กๆนะครับแหลมๆนะครับ ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นติ่งออกมานะครับแหลมๆนะครับ นะครับนั่นเนี่ยท่านจะได้เห็นไหมครับ กระแสเนื้อทองระฆังนะครับ อันดับต่อมานะครับ ดูที่ข้อมือนะครับ ข้อมือตรงนี้จะแตกเป็นปากฉลามนะครับ นะบริเวณนี้นะครับ นะครับ จะเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ แตกเป็นปากฉลามนะครับนะครับ อันดับต่อมานะครับ อ่านี่ฮะเห็นชัดๆบางทีท่านบางท่านอาจจะเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยจะเป็นเส้นเป็นเข็มๆเป็นเข็มครับ อันนี้ก็คือตำหนิในพิมพ์นะครับ นะฮะเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ เส้นคมๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเส้นคมๆนะครับ อันดับต่อไปครับไปดูดูที่ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานสองข้างนะครับ ใต้ฐานชั้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จะมีเส้นนะครับ เส้น นะฮะเส้นซ้อนนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองข้างเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็อีกที่นะครับที่ผมสังเกตนะครับ บริเวณ เนี่ยฮะ บริเวณด้านนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยฮะ บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีคล้ายๆแบบเป็น เป็นติ่งเป็นแบบนั่นนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเรามาดูด้านหลังนะครับ นะฮะ พระองค์นี้ผ่านการใช้มานะครับนะครับ ด้านหลังนะครับ อักขระนะครับเลขอักขระตัวเลขยันต์คมนะครับนะครับ จะมีรอยร้าวมีรอยลานได้นะครับนะครับ นะครับ นะครับ สุดท้ายเลยเรามาดูด้านข้างนะครับ จบที่ด้านข้างนะครับอ่าถือว่าเป็นจุดตายเลยนะครับ นะครับ อ่า ของการปั๊มรุ่นนี้นะครับ จะใช้ตะไบนะครับนะครับ ตะไบดิ้นทองที่แต่งทองนะครับแทงนะครับ จะมีความละเอียดนะครับ ไม่เหมือนกับสมเด็จ หลังเรียบนะครับ สมเด็จหลังเรียบเกิดจากการใช้ใช้เลื่อยเลื่อยนะครับนะครับ นะครับ นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างสมเด็จนะครับหลังยันสิบกับสมเด็จ หลังเรียบนะครับจะไม่เหมือนกันอันนี้จะแต่งด้วยตะไบทองนะครับเห็นไหมครับ จะมีความละเอียดนะครับ นะครับจำจำตะไบให้ดีนะครับนะครับ จำแล้วก็เรียนรู้นะครับวิธีการทำนะครับ นะครับ นะ แต่งด้วยตะไบทองนะครับ จะละเอียดนะครับ นะครับ ทั้งสี่มุมเลยนะครับ นี่ครับ ครับพระองค์นี้นะครับผ่านการใช้งานมานะครับ อ่าเป็นพระบ้านนะครับผมได้ไปเช่ามานะครับ นะครับ ก็ เรามาศึกษากันนะครับ เล่นพระกันอย่างถูกวิธีนะครับนะครับ จะได้ไม่หลงทางนะครับ สภาพสวยๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองแสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะครับนะครับสวยๆแชมป์ๆนะครับสองแสนกว่านะครับ ก็ นะครับ ดูจำข้างไว้นะครับ ถ้ามีรอยนะครับ มีรอยร้าวรอยลานไม่เป็นไรนะครับนี่เห็นไหมครับ จะจะมีรอยร้าวรอยลานบ้างนะครับนะครับ นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจบ้านพระเครื่องนะครับ By เฮียสันนะครับ เราจะมาพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ เกี่ยวกับวิธีการดูพระนะครับ อย่างถูกต้องและถูกวิธีนะครับ นะครับ และการสะสมพระนะครับอย่างที่ถูกต้องนะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องจากกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ